สวัสดีจ้า
สวัสดีครั
พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
บ
เห็นบ่ค่ะ อีแม่เพิ่นย่างให้เด้พี่น้องนี่เพิ่นกี้ให้เพิ่นย่างว่ามันเพิ่นกี้ <laughs> ไส้กรอกอีสานจ้ะพี่น้องจ้า10ไม้ค่ะพี่น้องใช่ไหมเออ
แมน
น่าจะ10ไม้นะพี่น้องผักเครื่องเคียงก็มีนี่ อันนี้ขิงดองนะคะ
สุด
แล้วก็น้ำจิ้มมีแตงกวา มีผักหอมป้อมมี ต้นหอมบักพริกนะคะ พี่น้องจ้าตกแต่งด้วยใบสลัดนะคะ มาจ้ามากินนำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องเอามื้อนี้นะคะอีหล่าจะบอกโปรกาแฟ B7 เป็นโปรกาแฟของยายนางกินไปไทยหลังนะคะ พี่น้องจ๋าโปรนี้คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองดื่มดูนะคะ40ซอง4กล่องใหญ่พี่น้องจ๋าในราคาเพียง690บาทเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะพี่น้องจ๋าไม่ว่าจะเป็นควบคุมความดันเป็นเบาหวานนะคะลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลร่างกายอ่อนเพลียตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะพี่น้องจ๋าและที่สำคัญปวดหัวไมเกรนนะคะข้อเข่าสามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะคะก็ทักแชทสอบถามรายละเอียดข้อมูลโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ
จะ
อ่ะกิน
กิน
มื้อนี้ขายก่อนกิน
อันยายอยากอูปูคำ
โอเค อร่อยอยู่
มือออก อืม อืม
อร่อยอยู่
มันต้องกินกับกิ้งดอง
ใช่ ขิงสดไม่มีเอาขิงดองไปก่อนนะจ๊ะ
อร่อยมาก
ก็โอนะเปรี้ยวกำลังพอดี
ไม่ได้กินนาน
มันเปรี้ยวๆนิดๆ
เราไม่ได้กินกันโดน
ไม่ต้องกินกับแบบพริกสดพี่น้อง ขิงดองอร่อยเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นขิงดองสามรสนะ
มันเข้ากันมาก
แฮงเกทอดดำดำพี่น้อง ดำทุกอย่างเลยล่ะ ผิวก็ดำหน้าก็ดำ ขาหนีบข้อก็ดำท้อง สะดือ แปลกเนาะ ทาครีมเลยก็บอกดำปี๋ๆ ใกล้แล้ว หน้ามันเป็นคำๆหมองๆ
หน้าก้อยหมองกับหน้าเจ้าอยู่
เอาถ้าเทียบกับหน้าจริงๆอ่ะ หน้าเจ้าดีกว่าหน้าข่อย เออเจ้านี้อร่อยนะ
อืม อร่อยจริงว่ะ
หนูลองอีกเจ้าอ่ะ
ไอ้หนูจริง
ปก ติซื้อของ สอขอนแก่นให้แมคโคร แล้วลองกินอีกเจ้าหนึ่งมึงเออโอเคนะ
เราก่อนแกมันจะเปรี้ยวกว่านี้ วันนี้โอเคเลย
แซ่บหมดทุกอย่างแหละพี่น้อง ขอให้ถึงปาก
อืม
อร่อย แม่ย่างให้นะเนี่ย เหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วย่างให้ลูก ลูกบอกว่าแม่ย่างใหม่เด้อ
โอ้มันก็
มันย่างยากนะ
ยากยาก
ถ้าหนูย่างอะไม่ หนูเคยย่างแล้ว
มันต้องไฟแบบพอดีพอดี
แม่นั่งย่างให้จนเหงื่อแตกอะ เตาทานนี่พี่น้อง มันคอยแสบอะย่างเอา อร่อยพริก
เนาะ
อร่อย
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาพริกดิบเด้อ เออ ถ้ากัดหลายแล้วจะเผ็ดดิ หัวแบบความ
เคยเจอในเฟซเมื่อเช้า ไอ้ปักป้ายจิมฟรีจิมฟรีบนร้านขายเงี้ย แล้วมันมีอยู่ป้ายหนึ่งไปวางบนกองพริก <laughs> จิมฟรี <laughs> ไม่มีใครหยิบ
มันกับเผ็ดเนาะเขาก็ไม่หยิบเลยเนาะ
ปักบนกองพริกจิมฟรีว่ะ
ไง การเล็กจานหลายแล้วจะผิดดิ
อืม
มันเข้ากัน บอกแล้ว
เออ ใช่มิ
มันอร่อย
น่าเขาเลยให้พริกมา
ค่ะ เขาไม่ได้ให้มาอันนี้ข่อยซื้อ
ไม่เวลาซื้อเกาะซื้อนี่ไง
อ๋อ ไงซื้อตามรถเข็นใช่ไหม
ไม่เคยพริกกับ ขิงดอง
ใช่
กิ่งสดเลยไม่ดอง
มันขอขิงสด
เป็ดก็คือสะใจเลยฮะ
ขิงสดมันไม่มี เอาไปผัดกินหมดแล้ว
อื
อร่อย
ม ขอบคุณครับ
ครับอีหลีอ้วน
อืม
เออมันขอยุเขาวะ มากินกี่ไม้แล้วเนี่ย หนึ่งไม้ เท่ากันนี่หว่า ต่อสีน้ำก่อนเลยต้นเนี่ย
อื้อหือ
หนูเสียบเองด้วยนะเนี่ย เอาตะเกียบไม่เสียบ
ไม่น่า ว่าทำไมมันแปลกๆ
ของเขามันมาเป็นเส้นไง เขาไม่ได้เสียบให้นะหนูมาเสียบเอง
ทำไมคือไม้เสียบดีแท้ จับเต็มมือ
ตะเกียบ ไม่ อร่อย เอาพริก มันเข้ากัน บอกเลย เวลาเขาจะพักกินเหล้ากินเบียร์ มันต้องมีนะเนี่ย
ไม่รู้แล้วเบียร์
มันเป็นกับแกล้มไหมพี่น้อง
โอ้อร่อยจริงป่ะ
นะ
อร่อยอร่อย
จานนี้โอเคนะ ผ่านผ่านผ่าน จำชื่อไม่ได้อะใหม่แต่จำแพ็กเกจได้อยู่ ผมว่ากินกับขิงดองอร่อยกว่าเนาะ
ใช่
อร่อยกว่าขิงสด
มันมีรสหวานหวาน กินสดมันจะเฟื่อนไปเลยอ่ะ
เวลาที่อยู่กรุงเทพ ขับรถกลับบ้าน มันสิมีขาย รถเข็นนะไส้กรอกนิดหน่อยไหมพี่น้อง
อ๋อ
นั่นแหละ
ก็โคราช
ยาซื้อยาต้องสั่งซื้อผักซื้อแบบพริก เพิ่ม มันไม่อิ่มอ่ะ
มันให้มันลูกเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งอ่ะ นิดหนึ่งเอง
พอระบาดเจ็
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่
น่าจะพอระบาดมั้ง
อร่อยเหมือนกันแต่ว่าแหมมันน้อยไป
ฟังซื้อมาอร่อยหนึ่งพี่น้อง ควายวิวทอง อร่อยดี อันนี้จังสิอันเสียพอดี
อืม เหมือนลูกชิ้นเลย
โอ้สองไม้แล้วนะโอ้ปลาไหมสุดยอด อร่อยจริง
มัน
อร่อยอร่อย อืม
สุดยอดอ่ะ ถ้าทำขายได้อย่างนี้ก็คงจะดีเนาะ
ใช่
แต่ไส้กรอกมันส่งยาก
แป๊บเดียวสมเหรอ
อืม
อันนี้มัน
ไปถึงเจ้าจะไม่ได้กินส้มแล้วอ่ะ
อันนี้เราซื้อมา แล้วก็มาทำเลยอีกวันหนึ่ง
มันเยอะตู้เย็นไหมตอนเจอ
ขอ
ตอนส่งมามันก็ส่งมาเป็นรถเย็นเหมือนกัน
อืม
น่ากลัว
ไปกันมั้งนะ เขาใส่ข้าวด้วยนิดหน่อย เขาใส่หลายไม่ได้สุ่มขนาดคิดว่านะ
มัน มันไม่มีวุ้นเส้นนะ
อืม ไม่มีวุ้นเส้นแต่อร่อย
อืม คือถ้ามาใส่วุ้นเส้นแล้วมัน รสชาติมันจะจืดมันจะเป็นอีกแบบ
พริกเขียวอร่อย อืมอร่อยมากเลย สมกับอยาก
อันนี้มันสั้นกุดรุดอย่างเงี้ย
มันขอหน่อย ใช่ไหม
มันดูดิ
เราทำกันแหละ
มันสั้นเป็นนิ้วเลย
ตะเกียบมันสั่น
ตะเกียบสั้น
กัดไปกัดมาบักพริกกับเผ็ดเด้อบัดที่นี่
ก็ไม่เอาล่ะ
สูบปากแล้ว กินน้ำกันเด้อค่ะ
กินแบบว่า
ลอย คุณเกิดสุวา แซ่บเมื่อไหร่เจ้า ไม่ทำไม่ดีพี่น้อง ในแมคโครเราลองซื้อมากินหมดทุกอย่างแล้วพี่น้อง
ของกินมาร์ก
เพราะเราเป็นลูกค้าแมคโครซะส่วนใหญ่
มันเลยก็แย่งห้าข้อหมายเรากินนะ
ของแม่บ้านแบบว่า ตึงโป๊ะตึงโป๊ะ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว <laughs> อย่าแผ่วอ้วน
มันดีทราบมา มันเยอะจังวะ หนึ่งก็กินไปสามไม้แล้วนี่ไม้ที่สี่ใช่ไหม
ใช่ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว เอาคอยมาหนาบีเลยป่ะ
เอา นี่ก็ต้องลูดจากข้างล่างขึ้นไป แล้วก็พ้นไปนู่นดีด <laughs> ดีดให้ไปเลย ไม่ได้กินบอล
บายใส่เขาขึ้นแสบอ่ะ
ก็
เรื่องกินไว้ใจหลาโลดพี่น้อง กิมจิในแมคโครโลตัส เราไปซื้อมาทุกยี่ห้อแล้ว หมูได้ใบยี่ห้ออะไรแสบบ่แสบ จำซื้อไม่ได้เด้แต่จำแพ็กเกจมันได้
มันภาษาเกาหลี โอ้ อิ่มเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
ไม่อิ่มเลย บอกหลาย ไม้หนึ่งมี5 ลูก ป้ากินหมด4 ไม้
20
4 5 20 ลูก หมูผสมข้าว
เล่นกับเลยเดียว
ทำไมอิ่มตรงไหน
เออลูกเลยค่ะลูกมึง ตาลูกชิ้นไหม ไม่ได้เราซื้อลูกชิ้นลูกพันนี้เอาซื้อ10ไม้ เลือกตลอด <laughs> เพราะมันกินไม่หมด
มันเยอะอ่ะ
เออ มันเต็มเดียวคนหนึ่งประมาณ5ไม้กำลังดี5ไม้คืออิ่มอิ่มพอดี ถ้ามากกว่านั้นคือจุก
ขิงดองหมดเลยอร่อย ของหลาสามใหม่ เฮ้ยมิสิก4 ไม้ สุดยอดสุดยอด
มา กินจนกว่านี้ก็จะ20 นาที
เออว่ะ
<laughs> ไป20 นาทีอะ
เอากินเนาะ
ท่านผู้ชมก็จะบอกพวกสูจะกินอีกนานไหม
กินแล้วบอกนะพี่น้องนะ ว่าเป็นยำกึลึดกึลึดเด้อ ยำแบบกึลึดกึลึดบอก ติดข้อตายก่อน นะคะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็นำเสนอเมนูที่แบบว่าเบาๆนะ แต่ท้องไม่เบาเลยนะ แน่นมาก แต่ว่ามันแซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า ไส้กรอกแบบนี้นะ รสชาติแบบถูกปากแม่ม่านอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า เครื่องเคียงตามที่ชอบเลยนะคะพี่น้องจ๋า เอา สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า